สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ แปด เมษายนนะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายการราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำระหว่างวันไม่มีการเคลื่อนไหวเนื่องจากทองคำตลาดโลกปิดทำการเนื่องในวันหยุด Good Friday ท่ามกลางตลาดเริ่มกลับมาวิตกกังวลภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐหลังตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาต่ำกว่าคาดหลายรายการรวมถึงความตึงเครียดระหว่างนาโต้กับรัสเซียจากการที่นาโต้นะคะได้รับประเทศฟินแลนด์เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ทำให้เกิดความตึงเครียดขึ้นในภูมิภาคยุโรปตอนเหนือ เนื่องจากฟินแลนด์มีพรมแดนติดกับประเทศรัสเซียหากรัสเซียมีการบุกเข้ามายังชายแดนฟินแลนด์กลุ่มประเทศนาโต้พร้อมที่จะโต้ตอบได้ทันทีด้วยเหตุนี้นะคะทองคำจึงอาจได้รับแรงหนุนจากปัจจัยที่กล่าวขณะที่ตลาดนะคะจับตาตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเดือนมีนาคมของสหรัฐเพื่อจับทิศทางบ่งชี้อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ แปด เมษายน ปี สองห้าหกหก อ้างอิงราคาของวันที่ เจ็ด นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียวทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นสองพันสามร้อย บาทขายออก สามหมื่นสองพันสี่ร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ขายออก สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ เจ็ด ราคาเป็นลบไปที่ หนึ่งร้อย บาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะหากข้อมูลนะคะไหนนะคะที่คุณผู้ชมขอคำแนะนำแม่สินเข้ามานะคะแม่สินไม่มีข้อมูลนั้นนะคะแม่สินก็จะบอกนะคะว่าแม่สินไม่มีข้อมูลนะคะหากข้อมูลไหนนะคะที่แม่สินพอที่จะมีข้อมูลนะคะแม่สินก็จะตอบนะคะและยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ